โอสุริยนต์สนธยาแล้วสายันยัง อาทิตย์ต่ำมันตกดำแม่เออหลับสิงคอ โอโลกเราเออโลกเราโอมันเดินโคจร หมดสังวรแล้วหมุนเวียนแม่เออราศีวัน แล้วปฐมยามนาราตรีกาคืนนี้แน่ พ่อและแม่ต่างชวนอย่าเดอมาสวนสัน ได้เวลานานาทีแล้วที่สำคัญโปรดชมกันเถิดแม่สาวได้แลมอง ออดใจคอยกันหน่อยนิดแล้วจะไม่ผิดหวัง ออสติตังฟังลูกครับลูกโจกหลับสามอ โอแต่งตัวอย่างแล้วนางรำโจกสามารถสุนทรการกาตุกตำนอง ออกก่อนประคองขึ้นนอบนกเสียแล้วเคารพครู แล้วดวงวิญญาณท่านสถิต เอ้ยครูเอ้ยอยู่ติดไหน แล้วการปอยกตาเลน้อยอาจารย์อ้วน อาจารย์เออ แล้วปอสถิตอยู่ติดไหน สามคำ สามคำแหละ อดวงวิญญาณตานสถิต พอยกอาจารย์อ้วนเออแล้วอยู่ติดไหน พอช่วยดลใจให้ประชา
อีกสามคำ อีกสามคำเสร็จ
คืนนี้เมตตาหนู
อีกสามคำเสร็จ
แล้วไปรำไหนก็ให้เด่นนะคนเอ็นดู ลูกมาอยู่แล้วพึงพักคืนนี้สักราตรี แล้วควักดอกเตยไว้ง่ายเชยหน้าแทนดอกแรก แล้วแม ยากหรือโยนทิ้ง แล้ววิ่งหนี พอพอต้นยามตามเวลาก็มาพอดีพอต่อไปนี้จมสุนตอนการ แล้วกับสามารถโดรา แล้วจบลูกเป่าสุนทรการ พอกับสามารถมาโดรา